คำเตือน สิ่งที่เกิดขึ้นในรายการนี้เป็นความเห็นของทีมงานเท่านั้น หากผิดพลาดในส่วนใดคอมเมนต์ใต้คลิปหรือส่งความเห็นมาที่แฟนเพจ Biz Hero ที เอช อี พี นี้เราจะพามาเปิดบัญชีแค้นของราชินีแห่งกองกำลัง Forsaken ที่ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่อาจจะทำให้เหยื่อไปนอนคุยเล่นกับรากมะม่วง โดยธนูทมิฬอันแสบทรวง หุ่นเธอช่างเด็ดดวงที่จะพร้อมปลิดชีวิตของ Arthas ทุกชาติทุกชาติไป สุดยอดฮีโร่ specialist สาวน้อยผู้มีเพื่อนเป็นความตาย Look into her eyes ตาแดง Sylvanas windrunner หรือ Sylvanas วายุเคลื่อน
Trait Ability Black Arrow ของเธอที่ทำให้ทุกการโจมตีที่ใส่ Mercenary minion และสิ่งปลูกสร้างนั้นติด stun หนึ่งวินาที ท่า Q Withering Fire ยิงธนูใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุดถึง ห้า นัด หากใกล้ๆเราที่มี minion หรือ Mercenary ที่ตาย เราจะได้กระสุนมาฟรีๆถึง หนึ่ง นัด แต่หากมีฮีโร่ที่ตายจะได้มาฟรีถึง สาม นัดเลยทีเดียว ท่า W Shadow Dagger ปามีดสั้นไปที่เป้าหมายทำ damage อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สอง วินาที โดยที่ศัตรูที่อยู่ใกล้จะได้รับผลของฤทธิ์มีดสั้นนี้ด้วย ท่า E Haunting Wail ปล่อยคลื่นหลอนออกไปด้านหน้าสร้าง damage ทุกตัวที่โดน โดยหากกด E ซ้ำอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการ teleport ตัวเองไปที่ปลายคลื่นนั่นเอง Heroic Ability Mind Control เมื่อร่าย skill ไปหนึ่งวินาทีจะสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ ตามต้องการเป็นเวลา สองจุดห้า วินาที โดยเป้าหมายถูกควบคุมจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย Heroic Ability Wailing Arrow ยิงลูกธนูพุ่งทะลวงไปด้านหน้า และเมื่อเรากด skill R อีกครั้งหนึ่ง จะเป็นการทำให้ลูกธนูระเบิดออกสร้าง damage ไปวงกว้าง และจะทำให้เป้าหมายเป็นใบ้อีก สองจุดห้า วินาที แต่ถ้าหากไม่กด skill อีกหนึ่งครั้ง ลูกธนูจะระเบิดที่ปลายทางแทน
สายแรก Mid Size Map Max Push ตามชื่อก็คือเหมาะกับแผนที่ที่ไม่ใหญ่มากอย่าง Dragon Shrine หรือ Sky Temple คือดูจากจำนวน merc แล้วไม่เยอะมากก็อัพตามนี้ได้เลย เพราะเน้นเคลียร์ minion คือความเร็วสูง แล้วค่อยไปป่วน teamfight แทน หมายถึงเราไม่ต้องเป็นตัวหลักในการทำ damage เท่าไหร่ เน้นดันแหลกลานมากกว่า เส้นทางสู่เจดันเลเวลหนึ่งอัพ Overflowing Quiver เมื่อ minion ที่อยู่ใกล้ๆตาย Withering Fire จะถูกยิงออกไปเพิ่มฟรีๆท่านี้ไม่ส่งผลกับฮีโร่นะจ๊ะเลเวลสี่อัพ Withering Barrage ต่อ เพิ่มความจุลูกธนูของ skill Q อีก หนึ่ง นัด แถมยิงเร็วขึ้นอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลเวลเจ็ด อัพ Unstable Poison ช่วยทำให้ minion ที่ติดฤทธิ์ของ Black Arrow ระเบิดออกสร้าง damage ใส่ minion ที่อยู่ใกล้ๆ แต่ไม่สร้างความเสียหายกับฮีโร่และป้อม Heroic ของสายนี้เลือก Wailing Arrow ครับ ที่ยิงธนูเป็นวิถีตรงไปด้านหน้า บึ้ม และใบ้ศัตรูนาน สองจุดห้า วินาที หลังจากที่กด skill อีกครั้งให้มันระเบิด เลเวล สิบสาม อัพ windrunner ทำให้เราปล่อยท่า W Haunting Wave ได้ สอง ครั้งภายในระยะเวลา ห้า วินาที แวบไปแวบมาดุจสายลม เลเวล สิบหก Evasive Fire ช่วยให้ทุกครั้งที่ใช้ท่า Q ติด จะเคลื่อนที่เร็วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง นัด ภายใน สอง วินาที สะสมได้สูงสุด จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลเวล ยี่สิบ จัด Fury of the Storm ทำให้ทุกๆ ห้า วินาทีจะตีเป้าหมายแรงขึ้น เก้าสิบเอ็ด หน่วย และทำ damage สองร้อยยี่สิบแปด หน่วยกับ minion หรือ mer ที่อยู่ใกล้ๆด้วย
Build ที่สอง Last Match รวมๆของสาย Large Map ก็ตามชื่อเลยครับ ไว้ใช้เล่นในด่านกว้างๆอย่าง Curse of Hollow หรือ Garden of Terror ที่มี Merc Camp เยอะๆฮะเพราะเราต้องใช้ประโยชน์จาก talent level แรกๆให้มากที่สุดครับ ในการเก็บ Mer และดันเลนไปจนถึงเวลสิบ แล้วค่อยสลับมาบู๊กับเพื่อนต่อ อยากเป็นสายดัน Mer ที่แท้จริงก็ต้องเป็นนายหญิงเหนือพวกมัน เลเวลหนึ่งเลือก Mercenary Queen ช่วยให้ Mer ที่ไม่ใช่บอส อยู่ใกล้ๆเราทำ damage ได้แรงขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลเวลสี่ก็งัด Withering Barrage มาบรรจุลูกธนูเพิ่มอีกหนึ่งดอก พร้อมยิงได้ขึ้นอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เอาไว้combo กับ talent ถัดไปนี้ นั่นก็คือ Unstable Poison ที่เลเวลเจ็ดจะทำให้minion ที่ตายจาก Black Arrow ระเบิดเป็น damage ใกล้ๆ ไม่เป็นผลกับฮีโร่และป้อม หลังจากดันยับในช่วงสิบเลเวลไปแล้ว ก็ได้เวลามาป่วนกับทีมด้วย Heroic Wailing Arrow ยิงตรงบึ้มบั้มใบในจังหวะบวกกันนัวๆช่วยให้เพื่อนเรามีโอกาสสวนกลับมากขึ้น เลเวล สิบสาม หันมารับมีด Life Drain ช่วยให้เมื่อกด W ปามีดแล้วจะดูดเลือดกลับมาด้วย เลเวล สิบหก Overwhelming Affliction มา combo กับท่าปามีดช่วยให้ฮีโร่ติดคำสาปธนูดำเคลื่อนที่ช้าลง หกเปอร์เซ็นต์สะสมได้สูงสุดถึง ห้า ครั้ง เลเวล ยี่สิบ Deafening Blast ป่วนกันให้สุดๆ ด้วย Heroic ที่ยิงธนูทะลวงไปด้านหน้า เพิ่มให้จังหวะที่บึ้มบ้ามแรงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงใบเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง เจอไปอย่างนี้คงพูดไม่ออกเลยล่ะครับ
สายที่ สาม Pro Build ภาพรวมของสาย Pro Build นี้ เป็นแนวอรรถประโยชน์ คือดันก็ได้ไล่ฆ่าฮีโร่ก็ได้ คือต้องใช้ความสามารถในการเล่นสูง จาก talent level สิบสาม ที่กระโดดไปมา แถม reset cooldown ของ Withering Fire ทั้งหมดด้วย สายนี้ค่อนข้างใช้ยาก อาศัยการมองไปรอบๆบ่อยมาก เลเวลหนึ่งเลือกอัพ Paralysis ให้กับท่า trade ช่วยคำสาปธนูดำนานขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลเวลสี่ Up with the Wind เพิ่มระยะการยิงของ Withering Fire ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลเวลเจ็ด Unstable Poison อัปเกรดคำสาปธนูดำให้ระเบิดหลังจาก minion ตาย สร้าง damage ไปรอบๆ ไม่เป็นผลกับฮีโร่และป้อม เลเวล สิบ สายนี้เลือก Heroic Mind Control ครับ มาเข้าควบคุมศัตรูให้เหยื่อเคลื่อนที่ไปตามที่เราบังคับ พร้อมทั้งไม่สามารถทำอะไรได้เป็นระยะเวลา สองจุดห้า วินาที มีประโยชน์ในการล้วงเอาตัว heal ของฝั่งตรงข้ามมาฆาตกรรม สายนี้ไม่ได้มีดีแค่ดันนะครับบอกเลย เลเวล สิบสาม เคลื่อนที่ไปยังผาดโผนด้วยท่า E Up windrunner วาร์ปไปวาร์ปกลับภายในระยะเวลา ห้า วินาที เลเวล สิบหก พลิ้วต่ออีกนิดด้วย Evasive Fire ที่ทำให้เมื่อใช้ท่า Q สิบ จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สอง วินาที สะสมได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เลเวล ยี่สิบ ปิดเกมด้วย Fury of the Storm ทุกๆ ห้า วิจะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปใส่เป้าหมาย แรงขึ้น เก้าสิบเอ็ด หน่วย และทำ damage สองร้อยยี่สิบแปด หน่วยกับ minion หรือ Mercenary ที่อยู่ใกล้ๆ เอาไว้ดันช่วงท้ายเกมจะดันเดี่ยวหรือดันเป็นทีมก็จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ข้อควรระวังในการเล่นศิวนาถ ข้อ หนึ่ง Sylvanas ไม่ใช่ตัวเลือดเยอะ เป็นกึ่งแรงคือยิงไกลแต่ก็ไม่มาก กดโจมตีก็กดดีๆ อย่าเผลอเดินเข้าไปกลางวงตี ข้อ สอง แรกๆ แนะนำอย่าดันคนเดียว ถ้าจะต้องยืนเลนคนเดียว ให้ยืนป่วนปามีดยิงผีไปเรื่อยๆ เก็บ minion ไปก่อนจนกว่าเพื่อนจะมาช่วย ข้อ สาม พ้นเลเวล เจ็ด ไปก็ควรจะเดินเก็บ merc คนเดียวได้แล้ว ถ้าคนอื่นมาช่วยช่วงนี้ก็ยังได้ แต่หลังๆกระจายกำลังไปเก็บ merc คนละที่กับคนอื่นจะดีกว่า แน่นอนดูแผนที่การเกิดการตายของศัตรูด้วย ไม่งั้นเก็บเก็บ merc อยู่ อาจจะได้กินยำตี
ก่อนจบรายการในวันนี้เรามีคำถามให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ร่วมสนุกกันเพียงแชร์คลิปนี้ แล้วพิมพ์แคปชั่นตอบคำถามเพื่อลุ้นรับรางวัลเสื้อยืด Hero of the Storm สีแดงหรือน้ำเงินมูลค่ามากกว่า หกร้อย บาทถึง ห้า รางวัล คำถามมีอยู่ว่า Sylvanas สายไหนที่จะต้องอัพ Heroic Mind Control สำหรับวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนเท่านี้ครับ สวัสดีครับ